เอาไปไปไป
Test ส่งครับ test ส่ง เซต
เข้ากับบรรยากาศสักเพลงแล้วกันช่วงนี้ฮะ
8 แท่ง หนังกลางแปลง control ด้วย PA 08 RGB นะครับ
ในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอก็กลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจตัวที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงบนที่ตามเธอไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยอยากให้ฝนพรำไปกอดใครนะเธอ
เซตรางไฟ 8 แท่ง ก็ไปใส่หนังกลางแปลงก็น่าจะเป็น ฝั่งละ 4
เอาไปไปไป อย่าใจคนไกลก็มีแต่เธอนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอและฉันนั้นโคตรมีความสุขอยากหยุดเวลาเอาไว้ลงนี่คิดถึงคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าจังในตอนที่ไม่ได้เธอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียมเท่าเธอ
บาร์หยดน้ำดอทหยดน้ำ
ก็จะคือหวานใจตลอดอย่าหนีพ้นความไปกอดใครนะเธอ โอ้โหพวงมาลัยมาแล้วขอบคุณมากครับผมโอ้โห เฮ้ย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  พร้อมกันป่ะในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอและกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวโอ้โหดวงแดดกบดันซะด้วยคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเธอที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงบนที่ตามเธอไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยอยากให้ฝนพรำไปกอดในวันที่ฝนพรำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอบอกกลัวว่า
โอเค ชอบแบบไหนสอบถามก็ แฟนเพจ Facebook XR Design นะครับ YouTube Channel XR Design
เธอจะไม่สบายร่างกายเธอ อาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจ
add LINE หรือจะโทร ก็แล้วแต่สะดวกนะครับชอบแบบไหนก็จัดแบบนั้นส่งงานบ้าง
คุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเธอที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย
อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเซต 8 แท่ง RGB นะครับ
หน้าฝนมันเช้าอยากกลับไปซบลงบนที่ตามเธอ
เซต8 แท่งแบบเปลี่ยนสี
ไม่อยากให้เป็นอย่างนี้เลยอย่าหนีพ้นความไปกอดใครนะเธอ
control ด้วย PA08 แบบ RGB นะครับ ตัว control ขนาด 2U นะครับ เอาไป เสียบ rack ได้เลย นี่ก็ใช้ไฟบ้านนะครับ ส่วนสายลากไปก็
ไอเป็นแค่คนที่เราที่เบาอียังก็บอกคือมีเพียงแค่ใจเนาเนามันควรนั่งเหงาอยู่ซื่อๆปล่อยให้เขาได้เจ้าไปเสียใจซ้ำไหนแล้วก็ตามตื่นมันควรหูโตแล้วมันควรจื้อบอกเป็นตาคือก็เห็นใจอนาคตอยู่มองใดนะไปหอดก็เห็นกางเกงยีนขาดเขามอไซค์ห่างห่างแต่หนูรอใจกบมือนี้กับพ่อเข้าใจกับเจ้าหมดกับที่เปิดอกเพราะทางที่เราแล้วก็ต้องจบด้วยการล้มเจ้าได้ดี
เป็นไฟต่ำนะครับ เป็นไฟต่ำ ไม่อันตรายนะครับ อันนี้ไม่ตามเพลงนะครับ อันนี้ไม่ตามเพลง พอดีปิด volume ตามเพลงไป ก็เป็นโหมด standby ต่างๆ
เป็นแค่คนบ้านนอกออกหาแต่ฝุ่นอยู่น้ำบ้านสิให้ไปเทียบกับเขาไอ้ผมเป็นได้แค่จันทาน
เดี๋ยวเปิด volume นะครับ volume นะครับ volume ตัวซ้าย
หาเรากินแต่เราขาวจนเป็นขี้ปากของไทยบ้านคือบ่มีเบียมีงานเมากินจนอยากให้เขาฝากใช้ชีวิต
อันนี้คือปิดสุด ก็เปิดไป ปรับให้พอดีนะครับปรับให้พอดี ให้มันถึงจังหวะสุดท้ายสวยๆ
อุทุนตามวิธีขับลงขอตั้งวง
โอเค
เมื่อยด้วยดีกรี
ชอบแบบไหนก็ทักสอบถามกันเข้ามาแล้วกันครับ
ใจลา
ส่งงานเรียบร้อยขอบคุณครับ
ผู้ใดสิมาน้องเข้าใจ เจ้าเสิร์น้ำ